สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทดลองเรื่องคลื่นในสปริงนะคะ โดยอุปกรณ์การทดลองก็จะมีเป็นสปริงนะคะ อยู่สองแบบก็คือมีสปริงอันเล็กนะคะ แล้วก็สปริงอันใหญ่อันนี้เลย สปริงโดย ตอนที่หนึ่งนะคะครูจะให้นักเรียนทดลองโดยใช้สปริงอันเล็กก่อน ให้นักเรียนสะบัดสปริงนะคะอ่าอ่าให้นักเรียน ครูจะทดลองให้ดูนะคะ ให้นักเรียนสะบัดสปริงนะคะ ตั้งฉากกับ ตัวของสปริงนะคะ วิธีการคือตั้งฉากกับตัวของสปริง นักเรียนวางสปริงแบบนี้ใช่ไหมสปริงก็จะ เป็นระนาบในแนวนี้ แต่การสะบัดตั้งฉากกับสปริงก็คือเราสะบัดซ้ายสะบัดขวา หรือเรียกว่าสะบัดขึ้นสะบัดลงนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนดูนะคะว่ามันเกิดขึ้นยังไง แล้วก็วาดรูปนะคะในกิจกรรมการทดลองของนักเรียน แล้วก็ครูฝากคำถามนะคะก็คือทิศทางนักเรียนเห็นว่าทิศทางของคลื่นกับทิศทางของสปริงมันเป็นยังไงคะ ไปด้วยกันหรือว่า ตั้งฉากกันค่ะ อ่า ตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองครูจะให้นักเรียนใช้สปริงอันใหญ่อันนี้เลยนะคะ สปริงอันใหญ่นะคะ โดยวิธีการทดลองนะคะ อ่า ให้ให้อีกคนนึงจับนะคะ ช่วยกันจับนะคะ คนนึงจับแล้วก็คนนึงเป็นคนดันนะคะ ก็คือวิธีการดันก็คือดันแบบนี้ อ่า ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าทิศทางของสปริงอ่ะ ทิศทางของสปริงมันเคลื่อนที่ไปกับ อ่า ทิศทางของสปริงมันเคลื่อนที่ไปกับทิศทางของคลื่นไหม หรือว่านักเรียนดูคลื่นนักเรียนจะเห็นว่าคลื่นมันเคลื่อนที่ เคลื่อนที่จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มันเคลื่อนที่ไปด้วยกันไหม หรือว่ามันเคลื่อนที่ตั้งฉากกันค่ะ อ่า ให้นักเรียนบันทึกในผลกิจกรรมการทดลองที่ครูเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ